ครับหลังจากที่โรงเรียนอัสสัมชัญลำปางแล้วนะครับก็ขอเชิญหน่วยงานต่อไป โครงการชลประทานลำปางครับโครงการชลประทานลำปางขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญ
และขอกราบเรียนเชิญ
กราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ปวงชนชาวไทย ที่ได้เกิดมาภายใต้พระบารมีในพระองค์โดยทั่วทั่วณวโรกาสอันเป็นมิ่งมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษา 12 สิงหา 2555 นี้ ข้าพเจ้า ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัส ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงเจริญพระชนมพรรษากระหม่อม
น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม
ถวายพระพรชัยมงคล
ถวายพระพรชัยมงคล
ด้วยความ
แห่งสรรพสิทธิ์ ทั่วสากล
ได้โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคลให้
ได้โปรดอภิบาลประทานพรชัยมงคลให้
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงพระเจริญสิริสวัสดิ์
ทรงพระเจริญสิริสวัสดิ์
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
พระเกียรติคุณแผ่ไพศาล
ทรง
ในนาม